พิธีกรสาวไม่มาใช่ไหมเพราะว่าเขาไปพักผ่อนที่อเมริกา
เออ
โอ้ธัญญา
เขาก็เลยฝากคลิปมาให้พวกเราได้ดูกันเออเมาส์มอยหน่อยซิธัญญา
ครับผม
โอ้ยฉาเนอะ
อยู่ไหนอะ
ฮัลโหล
อเมริกาไง
วอดอฮัลโหลแจ็คได้ข่าวว่าพิธีกรหนีหมดเลยใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่อเมริกานะ
อเมริกา
มาเยี่ยมพ่อแม่
เขาใหญ่เปล่า
บ้าอเมริกา
ค่ะ
อ๋อ
โอเค โอเค พิธีกรสาวหนีหมดเลยใช่ไหมแล้วก็ได้ข่าวว่ามีพิธีกรสาวสุดแซ่บสวยที่สุดในประเทศไทย
แรง
พี่เอกกี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาเป็นพิธีกรแทนทีเนี้ยแล้วก็กุ๊บกิ๊บนะจะอยากจะบอกว่าอยากให้มาทุกวันเลยอะวอดอ เอาอย่างนี้ดีไหมเรามีพิธีกรสาวสามคนใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
คนนึงเนี่ยเป็นตลกก็คือกุ๊บกิ๊บใช่ไหมม
อ่าอ่า
อ่า
ีพี่เอกกี้เป็นสาวแซ่บนะ
อ่า
แล้วก็มีเราเนี่ยเป็นคนเป็นพิธีกรหน้าเกรงขามดีป่ะ แล้วก็ขนาบข้างวอดอโอ้โหยไล่แจ็คออกเหอะแจ็คอะ
อ่าอ่าอ่า เออ
อ้วนก็อ้วนกินก็เยอะมุกก็ไม่ค่อยจะขำเท่าไหร่
เดี๋ยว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 
อ่า
แล้ว มุกแป๊กตลอดเวลาเลยแล้วอีกอย่างนะหัวเป็นขี้กากไม่รู้ใช่สี
โอ้
ว้ายว้ายผมมีกิ๊กกาก
เดียวกับพิธีกรแล้วก็พวกเราหรือเปล่า เราจะติดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้ออกไปเถอะเนาะเนาะ
อ่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกกลับไปเจอกันนะบ๊ายบายใครจะเอาอะไรบอกด้วยไลน์มาบอกนะแต่แจ็คไม่ต้องนะ
bye bye
ชอบเอาของทะลึ่ง เดี๋ยวกลับไปเจอกันยี่สิบหกนะ
อืม
คิดถึงบ๊าย
bye
โอ้
บาย
บ๊ายบายน่ารัก
bye
ไม่ต้องมานะพี่ยา
ตายแล้วธัญญาอุตส่าห์ฝากงานนี่พี่เออ
ไม่คือว่าเราเป็นที่กากเพราะว่ามันหายากไง
ฮะ
แต่แจ็คนี่เปลืองงบประมาณอาหารกองมากนะเอาจริง
อืมแต่ค่าตัวถูกค่าตัวถูกใช่ไหม
ไม่แต่
ๆค่าตัวไม่ได้ถูกเลย
ไม่แต่ไม่ได้มีแค่คลิปพี่ย่าบอสมีคลิปกุ๊กกิ๊บด้วย
แพงมา ก อะไร เอาคุบกิ๊บ
นางหนีไปเที่ยว
มัน นี่เดี๋ยวก่อนรีบไปรับอีเวนต์หรือไงฮะยังพูดไม่จบเลย
ทำไมอ่ะ ไม่เอาไม่เอาพอจะไล่ออกปุ๊บเปลี่ยนเรื่องเลย
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
ฮะ
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ